สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่านะคะเย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะใครอยากสนับสนุนช่องสามารถกดดูโฆษณาหรือกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างข้างๆปุ่มแชร์นะคะหรืออยากสมัครสมาชิกนะคะ50 บาทดูดวงฟรี5คำถาม80 บาทดูดวงฟรี9คำถาม100 บาทดูดวงฟรี12คำถามนะคะสมัครทาง YouTube และแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทาง LINE หรือใครไม่รู้ขั้นตอนในการสมัครนะคะทักไปทาง LINE ได้นะคะอันทีนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะว่าเย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร ฉันขอโอกาสได้ไหม ฉันอยากได้โอกาสใหม่อะไรที่ฉันทำไม่ดีอะไรที่ฉันทำผิดพลาด ฉันอยากจะขอโอกาสได้ไหม ฉันไม่ได้ตั้งใจทำให้เธอเสียใจหรือไม่ได้ตั้งใจทำให้เรื่องราวของเราเนี่ยมีปัญหา ฉันรู้ว่าเธอเองเนี่ยอาจจะโกรธ เธอเองอาจจะเคือง เธอเองอาจจะไม่สบายใจ แต่ฉันก็อยากจะขยับขยายเรื่องของอนาคต ขยับขยายในเรื่องของความสัมพันธ์บางทีก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของเรามันมีปัญหา เพราะว่าฉันเองอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลา อาจจะทำงานเยอะไปหน่อย ทีเนี้ย ฉันเองก็คิดเหมือนกันนะว่าถ้ามันมีตะเกียงวิเศษฉันก็อยากจะขอพรทำให้เธอเนี่ยคืนดีกับฉัน หรือทำให้เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของเราดีขึ้น ไม่อยากให้ความสัมพันธ์ของเรามันมีปัญหาเลย เพราะว่าฉันทุกข์ใจมากเลยนะ ตั้งแต่ทะเลาะกันน่ะ เรารักกันมาตั้งนานเรารู้จักกันมาตั้งนานตั้งแต่เป็นเด็กหรือว่ามันเป็นรักความจริงอะมันก็คิดว่าเหมือนเป็นรักใสๆแต่พอเราโตขึ้นน่ะมันไม่ได้ใสแบบนั้นมันก็ต้องมีโอกาสที่จะเติบโตความรักของเรามันก็เลยมีรูปแบบที่เปลี่ยนไปบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันก็เลยรู้สึกว่าฉันเองก็อาจจะแบบไปมุ่งเน้นในเรื่องของอนาคตเพราะว่าคนเราอะมันจะต้องมีพรแสวงต้องมีการพยายามมันเลยทำให้ไม่มีเวลาให้เธอก็เข้าใจแหละว่าเธอจะโกรธ รู้ว่าเธอไม่พอใจ รู้ว่าบางทีอะฉันอาจจะไปทำหลายสิ่งหลายอย่างมากๆอาจจะไปสนใจในเรื่องของชีวิตมากขึ้นมันก็เลยทำให้มองไม่เห็นเธออะบางทีอะอาจจะไปเชื่อในเธออาจจะดูดวงมากเนาะเชื่อเรื่องของ โหราศาสตร์ และอาจจะรู้สึกว่าฉันเปลี่ยนไป แต่จริงๆฉันไม่ได้เปลี่ยนหรอก เธอก็ยังเป็นคนที่มีครบอยู่ในตัวเอง เพราะว่าสำหรับฉันนะเธอคือคนทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้และดินน้ำลมไฟรวมกัน ฉันไม่ได้ต้องการที่จะหาคนเพิ่มและรู้สึกว่ากว่าจะได้มา กว่าจะได้เจอเธอมันคือสิ่งที่มีค่ามากเลยนะ เพราะฉะนั้นฉันรู้สึกว่าเธอคือคนที่ใช่ที่สุดแล้ว แต่ว่าฉันแค่ อยากทำให้มันดี อยากทำให้อนาคตของเรามันดี สมกับความมุ่งมั่น หรือสมกับสิ่งที่ได้เธอมา ได้คบกับเธอ ได้เจอเธอ ฉันก็ยังเชื่อในเรื่องของศรัทธาความรักแท้นะ เชื่อว่าถ้าเราทำดี สุดท้ายแล้วความรักเราเนี่ยมันก็ต้องออกมาดี หรือว่าถ้าฉันมีความซื่อสัตย์ มันก็จะได้ความซื่อสัตย์กลับมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเธอไม่ต้องไปคิดมากเลย ฉันไม่มีอะไร ที่จะทำให้เธอรู้สึกเสียใจเลย แต่ว่าที่ฉันเปลี่ยนไปเนี่ย เพราะฉันไปมุ่งเน้นในเรื่องของชีวิตแค่นั้นเอง นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ เลข6 ราศีเมษนะคะ แล้วก็ มีนะคะ ราศีธนูนะคะ เลข14นะคะ ประมาณนั้นส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย